สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับช่องเจมส์อัดสดเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็ได้ฤกษ์งามยามดีนะครับ เกี่ยวข้าวโพดแล้วนะครับ หลังจากที่ เหน็ดเหนื่อยกันมาเป็นเวลาหนึ่งร้อยกว่าวันนะครับ หนึ่งร้อยสิบวัน หนึ่งร้อยสิบห้าวันนะครับสำหรับแปลงนี้ ปกติต้องเกี่ยวประมาณ หนึ่งร้อยสิบห้า วันถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ วันนะครับ ถ้าเวลาจริงๆเลย แต่อันนี้ที่ เกี่ยวก่อนเพราะเดี๋ยวฝนตกครับ เดี๋ยวมันจะล้ม ก็เลย มีช่วงฝนฟ้าอากาศเปิดก็เลย อ่า เกี่ยวเลยนะครับ รอช้าไม่ได้ครับ เราก็สดหน่อยเราก็ ดีกว่ารอฝนเปียกฝนเสียของนะครับ เราก็เลยต้อง เกี่ยวก่อน ก็มันก็จะชื้นหน่อยนะครับ วัดความชื้นได้อยู่ที่ สามสิบสี่จุดเจ็ด นะครับ ได้ราคาอยู่ที่ สองหมื่นสองพันสามร้อย นะครับ อ่า ขายร้านของเสี่ยโจนะครับ แถวบ้าน ที่แกให้ราคาดีมากครับ ส่วนรถเป็นของ ซี เอฟ นะครับ อยู่ ห้วยสูงครับ เกี่ยวดีมากครับคันนี้ เจ้าของเกี่ยวเองครับ รถเกี่ยวตอนนี้ก็อยู่ไร่ละเจ็ดร้อยบาทนะครับ ถ้าท่านใดสนใจ เขต เขตอุทัยธานีหรือใกล้เคียงแล้วก็สามารถโทรสอบถาม ได้นะครับว่าไปเกี่ยวที่ไหนสนใจก็โทรมาติดต่อได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด สอง เจ็ด เจ็ด หนึ่ง ห้า เก้า นะครับ รถเกี่ยว ซี เอฟ นะครับ เกี่ยวดีเกี่ยวสะอาด ใจเย็นเจี๊ยบนะครับคนขับ ฝนมาฝนอะไรไม่กลัวครับ ไม่รีบไม่ร้อนครับ <laughs> ได้แค่ไหนแค่นั้นครับผม เกี่ยวเสร็จช้าแต่สะอาดแต่ชัวร์ครับ แปลงนี้เป็นแปลงข้าวโพดพันเก้าเก้าห้านะครับ แล้วก็จะมีพันสามสี่ห้าของพรีเมียร์ปนอยู่ประมาณสามสิบกิโลนะ หลักๆก็จะเป็นเก้าเก้าห้านะครับ พื้นที่ยี่สิบเจ็ดไร่นะครับ ยี่สิบเจ็ดไร่กว่าๆนิดๆนะครับ ได้ ได้ไม่ถึงไร่ละเกียนนะ เพราะว่ารุ่นนี้น้ำท่วมครับ เจอฝน แทบไม่ได้ดึงน้ำเลยครับ ดึงน้ำไปหนเดียว พอดึงเสร็จสองวันฝนตก ฝนตกก็ต้องดึงน้ำออกอีกแล้ว มันก็เลย อ่า ชะงักน้ำ น้ำท่วมไปพักนึง มันก็เลยแบบว่า แฉะน้ำจัดนะครับ ช่วงกำลังเข้าเม็ดพอดี ก็เลย ได้ไม่ดีเท่าที่ควรนะครับสำหรับแปลงนี้ เดี๋ยวตอนท้ายคลิปผมจะมาบอกว่าผมได้กี่ตันนะ ตอนนี้ก็ดูคลิปไปก่อน เดี๋ยวบอกเดี๋ยวดูไม่จบ แต่ตอนนี้ก็ถือว่าได้ราคาดีครับ เมื่อก่อนนี่เกียร์ละเก้าพัน ไม่ถึงหมื่นก็ยังขายมาแล้วนะครับ ตอนนี้ได้หมื่นสองหมื่นสามก็โอ้โหทุนหัวแล้วครับ ก็จะพูดขั้นตอนการทำ ทุน ว่าทำยังไงบ้างนะครับ ทุนแปลงนี้ผมลงทุนไปประมาณ เก้าหมื่นนะครับ ไม่ไม่ถึงแสน ไม่รวมค่าเกี่ยวนะครับ ถ้ารวมค่าเกี่ยวก็ หนึ่งแสนสองพันประมาณนี้ครับ อันดับแรกก็หยอดหยอดเป็นหยอดร่องเรียบนะครับ หยอดร่องเรียบไร่ละ สามโลครึ่งไม่เกินสามโลเจ็ดนะครับ ก็ได้ทำการหยอดพอหยอดเสร็จปุ๊บ ไม่เกินสามวันก็ ฉีดยาคุมแห้ง หรือดินเปียกก็ฉีดยาคุมเปียกนะครับ เพื่อ คุมหญ้าช่วงอายุแรกๆของต้นข้าวโพดนะครับ นี่เดี๋ยวจะพาเดินมาดูฝักกัน นี่ใบยังเขียวอยู่เลยนะ ใบบนเนี่ย ฝักไม่ค่อยใหญ่ครับ แต่แกนมันแกนมันเล็ก แดงดีครับ เม็ดเม็ดแก่ง เม็ดยาว แกนเล็กนะครับ แต่ฝักไม่โต ลำต้นแข็งแรงครับ ไม่ค่อยล้ม รุ่นก่อนโดนลมมาทิ้งก็นึกว่าจะล้มแล้วไม่ล้มครับ ก็ถือว่า ต้านทานลมได้พอสมควรครับสำหรับพันธุ์นี้ ป้าป๋าป้าป๋า
หักดิ หักครึ่งดิ
ป๋าหักให้ดูหน่อย หักดูแกน หักดูแกนหน่อยครับ โบ๊ะ แน่ดูแกนครับ แกนมันจะเล็กครับ แกนเล็กเม็ดยาวนะครับ น้ำหนักดีครับพันธุ์นี้
ดีกว่า
อ่าต่อพอเราฉีดยาคุมเสร็จ พอข้าวโพดขึ้นมาได้สัก สิบห้าวันนะครับ ไม่เกินยี่สิบวันเราก็ ทำการพรม ยูเรียนะครับสูตร สี่สิบหกศูนย์ศูนย์ ประมาณ สิบไร่ใส่สักสามลูก ประมาณนี้ครับ ของผมยี่สิบเจ็ดไร่ใส่ประมาณเจ็ดลูกนะครับ ช่วงแรกๆ เจ็ดลูกไม่ต้องเยอะครับพรมบางๆก่อน กระตุ้นให้มัน พุ่งเพื่อที่จะให้มัน หญ้าโตไม่ทันนะครับ เพราะว่ายาคุมมันจะคุมหญ้าอยู่ได้ประมาณไม่เกิน สองเดือนครับ พออายุได้อีก ยี่สิบวันไปแล้วถึง สามสิบวันนะครับ ช่วง ไม่เกินสามสิบวันเราก็ทำรุ่นนะครับ ใช้รถไถเดินตามทำรุ่น ทำรุ่นฆ่าหญ้าแล้วก็ทำรุ่นให้มันเป็นร่องน้ำนะครับ ข้อดีของการทำรุ่นนี่มีหลายอย่างครับ ก็คือก่อนทำรุ่นเราก็ใส่ปุ๋ยพร้อม ใส่ปุ๋ยเสร็จแล้วก็ กบทำรุ่นกบกบเลย ดีครับสำหรับการทำรุ่นแนะนำเลย ทำรุ่นนี่คือใส่ใส่ปุ๋ย ใส่ปุ๋ยรุ่นสุดท้ายเลย ผมใส่แค่สอง สองรอบนี่แหละ สองรอบ รอบสองนี่อัดเลย เต็มที่ แต่ถ้าให้สวยก็สามรอบนะครับ สามรอบสี่สิบห้าวันใส่อีกรอบหนึ่ง แต่รวมๆกันต้องให้ได้ไร่ละหนึ่งลูกครึ่งนะครับ หนึ่งลูกครึ่งกำลังสวยนะครับ อ่า นี่ผมขึ้นมาดูบนรถนะครับ ไหลดีจังเลยครับ ก็ประมาณนี้ก็รอเก็บเกี่ยวดูน้ำดูฝน ถ้ามีฝนก็ไม่ต้องดึงน้ำ ถ้าแห้งก็ ดึงน้ำหน่อยเหนื่อยหน่อยนะครับ เกี่ยวสะอาดครับ ไม่มีอะไร ไม่มี มีเศษก็มีนิดๆหน่อยๆครับ ไม่ เราก็ไม่โดนตัดราคาถ้าเกี่ยวสะอาด เอารถหกล้อมาเข็นนะครับ เพราะว่าทางเข้าไร่มันสิบล้อเข้ามาไม่ได้ ผมก็เลย ให้เสี่ยเอา หกล้อเข้ามานะครับ รถเข็นฟรีครับ นี่ดูบรรยากาศมุมสูงกันครับ โอเค ก็ประมาณนี้เนาะ ก็ขอสรุปว่าแปลงนี้ได้ข้าวโพด สามสิบสอง ตันนะครับ ไม่เกิน สามสิบสอง ตัน ก็ได้ทั้งหมดก็ สองแสนหกหมื่น กว่าบาทนะครับ ก็หักทุนแล้วก็ได้ประมาณแสนห้าแสนหกนะครับ ในเวลา สี่ เดือน ก็ตกเดือนละ สี่หมื่น สามหมื่น สี่หมื่น ก็ถือว่าอยู่ได้ครับ เหนื่อยหน่อยแต่ก็มีรายได้ เข้ามาจุนเจือในครอบครัวนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ อ่า เกี่ยวกับข้าวโพดแปลงพื้นที่ ยี่สิบเจ็ด ไร่ อันนี้ก็มาดำที่ร้านนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมเข้ามาติดตามครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องเจมส์อัดสดด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอบพระคุณครับที่เข้ามาชม บ๊ายบาย